ฟีเจอร์ต่อมานะครับ จะเป็นฟีเจอร์รูปที่ผูกกับ รายการ lab นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเข้าไปที่ หน้าจัดการค่า lab ครับ หน้านี้เราทำการเพิ่มรายการ lab นะครับ กดเพิ่มนะครับ เลือกวันที่นะครับ เลือกคนไข้นะครับ เลือกแพทย์ รายการ lab ก็เป็น retainer แล้วกันนะครับ คู lab ราคา 1,000 บาทนะครับ เราสามารถเพิ่มรูปได้ที่ช่องสุดท้ายเนี่ยนะครับ โดยการ คลิกที่ รูปถ่ายแล้วก็เพิ่ม invoice เข้าไป นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มรายการ lab เข้าไป invoice ที่ถูก attach ติดกับรายการ lab เนี่ยก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับ สามารถดูไปได้นี่เราก็จะเห็นรายละเอียดของ invoice ของ lab ท่านนั้นนะครับ อันนี้มันมีความมีประโยชน์ยังไงก็คือเราสามารถ ทำให้ รายการ lab นั้นนะมี invoice เข้าไปด้วยก็จะทำให้มีการ reference กันได้ สามารถตรวจสอบข้อมูลว่ารายการ lab ที่บันทึกกับ invoice ที่ถูกส่งมาจาก lab เนี่ยตรงกันหรือไม่นะครับ ค่าใช้จ่ายตรงกันหรือไม่ ทำให้คุณหมอเนี่ยหรือว่าเจ้าของคลินิกสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าสมมุติเราเข้าไปดูที่รายงานนะครับ เราเข้าไปดูที่รายได้แพทย์นะครับ เข้าไปดูของแพทย์ท่านนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าในแท็บค่า lab เนี่ยจะมี 2 รายการนะครับ รายการ lab ที่มีรูปเราสามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็น invoice ที่เราถ่ายรูป attach เข้าไป ทำให้เราคุณหมอก็สามารถตรวจสอบได้ว่าค่าใช้จ่ายแลบมันเกิดขึ้นจริงนะครับทำให้ DF ถูกคำนวณอยู่ ถูกคำนวณได้อย่างถูกต้องครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ฟีเจอร์รูปที่มาผูกกับ invoice ของ lab นะครับ